สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมนะครับ เวลา 16:05 น.ครับ กลับมาพบกันกับรายการรถดีๆ มีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace นะครับ วันนี้กลับมาพบกับรถหรู ฝั่งยุโรป รถหรูสวีเดนครับ Volvo ครับ Volvo ตัวนี้เป็น 850 แวนนะครับ 850 แวนครับ รูปทรงคลาสสิกครับ เหลี่ยมเหลี่ยมแข็งแข็งเรียวๆนะครับผม คันนี้เป็นยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นเหมือนกันนะครับเรามาดูรายละเอียดกันครับ คันนี้ดูสภาพดีเลยนะ โอ้เปิดมา 89,000 บาท ได้รถยุโรปนะครับ ภายในวัสดุอุปกรณ์หรูหรา แข็งแรงทนทานนะครับอ้าวคันนี้โพสต์มานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วครับ รถอยู่ในนนทบุรีนะครับ โพสต์โดยคุณบอยครับ คุณบอย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน คันนี้เป็น 850 ครับ เครื่องเดิมไม่ติดแก๊สนะครับ ใช้ล้อ TE 37 ตรงรุ่นครับผมนะฮะ รถปี 95 ครับ ยางดันลอป 215 40 17 ครับผมนะฮะ ภาษีเพิ่งต่อครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ รถคันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ ไม่ติดแก๊สครับผม 89,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจอยากขับรถหรู รถยุโรป รถที่มันมีมาตรฐาน ความแข็งแรงไง ความแข็งแรงของตัวเหล็กตัวโครงสร้างนะครับ ก็ Volvo เดี๋ยวมันเป็นที่ยอดนิยมอยู่โอ้โห ภายในใช้ได้ ภายในยังกริบอยู่เลยครับ 89,000 บาท เปิดถูกมากนะครับ คันก่อนหน้านี้เมื่อสัก 2 อาทิตย์เนี่ย เป็น Volvo แวนเหมือนกันแต่ไม่มั่นใจว่า 850 หรือเปล่า อันนั้นแสนกว่ามาแป๊บเดียวไปเลยนะครับ คันนี้นี่ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนะ โอ้ โหทำมาใหม่ทั้งคันเลยเว้ยเฮ้ย คันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ สนใจติดต่อไปนะ รถอยู่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ ผู้ขายคือคุณบอยบอยครับนะฮะไปตามลิงก์ของเราครับ ถ้าไปตามลิงก์แล้วไม่เจอก็เข้าไป Facebook Marketplace ครับ ใส่ข้อมูลสำคัญ Volvo 850 แวนปี 95 ราคา 89,000 บาท กด Enter ต้องเจอครับ ไม่เจอแสดงว่ารถดีๆ อยู่ไม่นานนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราและช่องอื่นๆของเราด้วยครับ เรามีช่องรถหลายช่องนะครับ เพราะว่าเราลงคลิปสดๆ เป็นประจำทุกวันไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามช่องน้องใหม่ครับสำหรับคอหวยสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมเราจะรวบรวมสถิติการออกรางวัลนะครับ มา จากสำนักดัง ๆ ทั้งหลายแหล่มานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ ก่อนวันหวยออกนะครับ แล้วก็เราจะคำนวณในรูปแบบของเราเพื่อเขาเรียกอะไรอะ ประเมินมาให้ท่านในระดับหนึ่งก่อน แล้วท่านคิดว่าเลขตัวนี้น่าสนใจท่านก็ลองตัดสินใจเสี่ยงโชคตามวิจารณญาณของท่านนะครับ คือเหมือนเราเหมือนเราทำรถนี่แหละ เราก็คัดกรองรถที่เราคิดว่าดีมาเสนอให้ท่าน ท่านสนใจท่านก็ติดต่อหลักการเดียวกันครับนะฮะฝากติดตามด้วยครับ ชื่อว่าช่องส่องหวยนะครับ สวัสดีครับ